วง แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันนะคะในการทำนายดวงชะตานะคะ ครึ่งปีหลังนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นของชาวราศีมีนนะคะ ว่าดวงของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไร ทั้งการเงิน การงาน ความรัก แล้วก็สุขภาพด้วยนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ซึ่งถ้าอยากดูแบบตรงแม่นยำแนะนำให้ดูส่วนบุคคลแบบมีค่าครูที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยค่ะนะคะสำหรับชาวราศีมีนเองนะ ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะ ภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคหลายจุดอยู่เช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็จะมีเรื่องดีนะคะ คนอื่นเขาเสี่ยงเจ็บป่วย แต่เราแข็งแรงหนักมากนะคะ ชาวราศีมีนเนาะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเริ่มกันที่ เอ่อ ไพ่สุขภาพก่อนนะคะ ไพ่สุขภาพเนี่ยบอกว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยแข็งแรงมาก คนที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะหาย จะฟื้นคืนนะคะ จะได้รับ โอกาสดีๆทางด้านสุขภาพนะคะ เหมือนได้ชีวิตใหม่ ได้ร่างใหม่นะคะ พอมีแรงก็มีโอกาสที่จะทำเงิน มีโอกาสที่จะต่อยอดตัวเองนะคะ มีพลังงานที่ดีนะคะ ก็จะดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ทางหน้าที่การงาน หรือว่าการเงินเองก็ตามนะคะ แต่บางคนแข็งแรงมากไปก็อย่าชะล่าใจนะ เพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นก็อาจจะต้องระวังพวกอาหารการกินนะคะ ของเหลวเบเกอรี่ ของหวานต่างๆอาจจะต้องระวังนะคะ อย่าชะล่าใจนะคะ ก็กินน้ำตาลน้อยๆหน่อยแล้วกัน มันก็มีเกณฑ์ที่จะน้ำหนักขึ้นด้วยนะ ชาวราศีมีน ต่อมาค่ะ ในตำแหน่งตัวตนเองนะคะ ก็เขาบอกว่าครึ่งปีหลังอ่ะ คุณอยากจะชิล อยากจะหยุดพักหน่อยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ขวนขวายทำอะไรมากนะคะ รวมถึงการเริ่มต้นนะคะ มันก็มีเกณฑ์ที่จะศึกษารายละเอียดนะคะ ทุ่มเทในเรื่องของการเรียนเอกสารงานต่างๆนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ทำให้งานนั้นเติบโตเท่าที่ควรนะ เพราะว่าเราเอาเวลามาศึกษาเรื่องบางเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องที่จะอยากจะทำเป็นธุรกิจหรือต่อยอดตัวเองประมาณนี้นะคะ ส่วนการงานเองเนี่ยนะคะ การงานจริงๆมีความมั่นคงอยู่แล้วนะคะ เอ่อ คิงเหรียญขึ้น มีความมั่นคงอยู่แล้ว เจ้านายรวยๆ เจ้านายผู้ชายเนี่ยให้การสนับสนุนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมทำโปรเจกต์ต่างๆ อาจจะต้องระวังมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ความใจร้อนเนี่ยนำมาสู่ เอ่อความผิดพลาดได้ ความใจร้อนนำมาสู่การที่เราจะไม่มีเพื่อนไม่มีคนอยู่ใกล้ เพราะฉะนั้นการที่เรามั่นใจตัวเองมากเกินไปก็เป็นเรื่องดี แต่ว่ามันก็ต้องถูกที่ถูกเวลาด้วยนะคะ บางทีเรามั่นหน้ามั่นโหนกเกินไป ไม่ฟังความคิดเห็นใคร เราก็อาจจะเหนื่อยเองเจ็บเองแต่เพียงคนเดียวนะคะ เพื่อนฝูงรายล้อมก็ไม่ได้อยากร่วมงาน เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังอารมณ์ฝึกระงับจิตใจในตรงนี้ด้วยนะคะ ในหน้าที่การงานนะ ส่วนการเงินเองเนี่ยนะคะ เป็นไพ่เดทแสดงว่าต้องมีค่าใช้จ่ายรออยู่มากๆนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินนะคะ เคลียร์หนี้สินต่างๆ ก็เป็นได้นะคะ เออ ระวังเรื่องการใช้เงินต่างๆ ใช้เงินเกินตัว ใช้เงิน เขาเรียกว่ายังไงอะ ดึงเงินจากอนาคตมาใช้จนมากเกินไปอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ส่วนความรักเองนะคะ ความรักเองเนี่ย คนโสดเนี่ยเมจิกเชียนเลยนะคะ ช่วงนี้กะล่อนนะคะ เออ ฉลาดเจ้าชู้ก็มีมาเรื่อยๆนะคะ ค่อนข้างที่จะเข้าใจคนอื่นนะคะ ว่าถ้ามาจีบเราแบบเนี้ยมันหมายความว่ายังไง อยากไปต่อหรือไม่อยากไปต่อ เพราะฉะนั้นคุณจะค่อนข้างมีสติในเรื่องของความรักมากๆเลยทีเดียวนะคะ จะรู้ว่า เจอพฤติกรรมแบบเนี้ยต้องรับมืออย่างไร ไม่มีปัญหาเลยสำหรับคนโสด คนมีแฟนแล้วนะคะ อาจจะต้องระวังความสัมพันธ์ จะมามีแฟนแล้วมาเจ้าชู้เนี่ย ก็อาจจะต้องมีความเครียด กดดันเกิดขึ้นนะคะ ระวังแฟนจะเจ้าชู้ใส่หรือตัวเราเองจะไปเจ้าชู้ใส่แฟนก็ได้ แฟนเราเองแฟนคนอื่นก็ได้นะคะ เจ้าชู้ใส่แฟนตัวเองไม่เป็นไร แต่เจ้าชู้ใส่แฟนคนอื่น อันนี้อาจจะต้องระวัง เพราะว่าครึ่งปีหลังเนี่ยดวงความรักมัน มันมีเกณฑ์ที่จะแบบว่ากระล่อนแพรวพราวรู้ทันทันคนอื่นนะคะ จึงทำให้ไม่ได้อินอะไรมากมายกับความรักนะคะ คิดแต่เอาความสุขมอบความสุขให้ตัวเองเป็นใหญ่ แต่ไม่ได้สนใจคนรอบข้าง ไม่สนหัวอกของคนอื่นนะคะ เนาะ ก็ต้องระวัง เดี๋ยวให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นจะมาถึงตนนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ แต่โดยรวมเนี่ยนะคะ ก็ถือว่า ลดลาวาสอกในเรื่องของอารมณ์นะคะ ปรับอารมณ์นั่งสมาธิ มีในเรื่องของการถือศีลนะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนสวดมนต์ทำสมาธิหน่อยก็โอเค จะได้มีสติอยู่กับตัวเองอยู่เสมอ เรื่องราวต่างๆก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็เป็นกำลังใจแค่ครึ่งปีเดียว เดี๋ยวก็ผ่านไปนะคะ ให้กับชาวราศีมีนนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ขอให้เจอแต่เรื่องราวดีๆแล้วกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามให้แม่หมอกุลปาลีแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คนที่ดูดวงคือคนรอบคอบค่ะ เพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ